จากนั้นพระเอกก็ได้ปล่อยเจดีย์ออกไปโจมตีผู้นำนิกายปีศาจแต่ทว่าก็ได้ถูกบาเรียของโบราณสถานป้องกันเอาไว้และในระหว่างนั้นเองผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ได้เรียกโล่พลังออกมาป้องกันการโจมตีของพระเอกจากนั้นพระเอกก็ได้รวบรวมพลังแล้วชกออกไปหนึ่งทีเพื่อปล่อยพลังออกไปทำลายบาเรียป้องกันซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นจนทำให้พวกนิกายปีศาจนั้นได้รับบาดเจ็บกันเป็นระนาวจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับผู้นำนิกายปีศาจไปว่าอย่าคิดนะว่าข่ายเอากลมกระจอกกระจอกของเจ้านั้นจะสามารถป้องกันการโจมตีของข้าได้ในเมื่อมันมาถึงขนาดนี้แล้วพวกเจ้าก็จงยอมแพ้กันซะเถอะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้พุ่งเข้าไปยังเตาหลอมตรงเซียนแล้วได้รวบรวมพลังของสวรรค์และโลกที่อยู่บริเวณนั้นเอาไว้ผู้นำนิกายปีศาจที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกโมโหและได้เรียกดาบออกมาแล้วได้ทำการโจมตีไปที่พระเอกเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังไว้ที่หมัดและได้ชกออกไปเพื่อทำลายการโจมตีจากนั้นพระเอกก็ได้พุ่งไปด้านหลังของผู้นำนิกายปีศาจแล้วเขาก็ได้เรียกเจดีย์ออกมาและโจมตีไปในทันทีและนั่นทำให้ผู้นำนิกายปีศาจนั้นได้กระเด็นออกไปจากถ้ำหยินเซียนแห่งนี้ศิษย์พี่ซูที่เห็นอย่างนั้นก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกแต่ทว่าพระเอกก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีด้วยเหมือนกันซึ่งนั่นทำให้ทั้งสองได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรงในระหว่างที่ทั้งสองกำลังปะทะกันอยู่นั้นศิษย์พี่ซูก็ได้บอกกับพระเอกว่าอย่าคิดนะว่านิกายปีศาจของพวกข้าจะยอมแพ้ให้กับนิกายอมตะของพวกเจ้าเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้ถอยออกแล้วเข้าปะทะกันอย่างต่อเนื่องอีกครั้งพร้อมกับพวกเขาทุกคนได้พากันออกไปจากถ้ำหยินเซียนแห่งนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปากทางเข้าของถ้ำหยินเซียนและในระหว่างนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้พากันทยอยออกมาตามลำดับและจากนั้นไม่นานก็ได้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่จนทำให้หินที่อยู่บริเวณนั้นปิดทางเข้าเอาไว้พวกแม่นางไปที่เห็นอย่างนั้นก็พากันตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ส่วนพวกนิกายปีศาจที่ได้พากันออกมานั้นก็ต่างมองหน้ากันจากนั้นพวกเขาก็ได้นำดาบออกมาแล้วพากันพุ่งเข้ามาโจมตีพวกแม่นางไปพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมพลังแล้วปล่อยเจดีย์ออกไปโจมตีทั้งสองที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ใช้ดาบป้องกันการโจมตีเอาไว้และในระหว่างนั้นเองผู้นำนิกายปีศาจก็ได้บอกกับศิษย์พี่ซูไปว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เฟิงหมิงจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยข้าว่าเจ้าควรจะทำอะไรสักอย่างก่อนที่พวกเรานั้นจะตายอยู่ที่นี่นะในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้บอกกับทั้งสองไปว่าข้าว่าพวกเจ้าหยุดเสียเวลาที่จะพยายามหลบหนีกันซะเถอะเพราะไม่ว่ายังไงข้าก็จะไม่ยอมให้พวกเจ้าหลบหนีไปได้หรอกนะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้เพิ่มพลังให้กับการโจมตีและนั่นทำให้ทั้งสองถึงกับต้องกระเด็นถอยออกมาพร้อมกับได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ตะลุงซึ่งได้มองไปเห็นพวกแม่นางไปกำลังยืนดูการต่อสู้อยู่อย่างสบายใจเขาก็ได้รวบรวมพลังแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีเสี่ยวยูอย่างรวดเร็วแต่ทว่าแม่นางจันก็ได้ใช้แช่ดึงเสี่ยวยูออกไปได้ทันจากนั้นนางก็ได้ปล่อยพวกแมลงออกไปโจมตีตะลุงและในขณะเดียวกันนั้นเองพวกแม่นางทั้งสามก็ได้พุ่งมาด้านหลังของตะลุงเพื่อหวังจะโจมตีเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นก็ได้ใช้ดาบจัดการกับพวกแมลงแล้วได้ขว้างดาบออกไปเพื่อจัดการกับพวกแม่นางทั้งสามพวกแม่นางไปที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันรวบรวมพลังเพื่อต้านการโจมตีของตะลุงเอาไว้จากนั้นตะลุงก็ได้รวบรวมพลังแล้วปล่อยออกไปโจมตีแม่นางจันอย่างรวดเร็วนางที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ผลักเซียวยูออกไปแล้วใช้พลังต้านการโจมตีเอาไว้และในขณะเดียวกันนั่นเองตะลุงก็ได้บอกกับพวกแม่นางจันไปว่าคิดหรือว่าพวกหนอนแมลงอย่างพวกเจ้าจะสามารถต่อกรกับข้าได้พวกเจ้าไม่รู้จักประมาณตนเอาซะเลยนะพูดจบตะลุงก็ได้อัดพลังโจมตีเข้าไปอีกแม่นางจันที่เห็นอย่างนั้นก็ได้พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อต้านการโจมตีเอาไว้แต่ว่านางก็ไม่สามารถต้านการโจมตีได้เลยซึ่งนั่นทำให้นางนั้นได้รับบาดเจ็บแล้วกำลังจะร่วงลงไป พระเอกที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบเข้าไปช่วยแม่นางจันเอาไว้อย่างรวดเร็วแต่ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีตะลุงด้วยเหมือนกันและนั่นทำให้เขาได้กระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นพร้อมกับดาบที่กำลังโจมตีแม่นางทั้งสามนั้นก็ได้หายไปจากนั้นพวกแม่นางไปก็ได้รีบเข้ามาดูว่าแม่นางจันนั้นเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนพระเอกที่เห็นว่าอาการของนางนั้นเริ่มไม่สู้ดีจึงรีบบอกให้ภูตนั้นออกมาช่วยให้ไวเมื่อภูตได้ออกมารักษาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าแม่นางคนนี้ได้ถูกโจมตีเข้าอย่างจังซึ่งนั่นทำให้รากฐานบ่มเพาะของนางนั้นเสียหายแถมเส้นลมปราณอีกแปดเส้นของนางก็ได้รับความเสียหายด้วยเหมือนกันแต่เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวข้าจะพานางไปที่มิติของข้าเพื่อทำการรักษาแต่อาจจะใช้เวลานานพอสมควรเมื่อพูดจบภูตของพระเอกก็ได้พาแม่นางจันเข้าไปยังมิติของนางจากนั้นพระเอกก็รู้สึกโมโหและได้ระเบิดพลังออกมาแล้วได้พุ่งขึ้นไปบนฟ้าเพื่ออยู่ต่อหน้าของตะลุงอย่างรวดเร็วจากนั้นพระเอกก็ได้เรียกดาบออกมาพร้อมกับรวบรวมพลังแล้วปล่อยการโจมตีไปที่ตะลุงอย่างรวดเร็วจนทำให้กระเด็นลงไปที่พื้นด้วยอาการบาดเจ็บจากนั้นพระเอกก็ได้ระเบิดพลังอีกครั้งพร้อมกับเรียกดาบจำนวนมากออกไปโจมตีตะลุงอย่างต่อเนื่องตะลุงที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและได้ตะโกนบอกกับพระเอกไปว่าข้าขอโทษได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะแต่ทว่าการโจมตีของพระเอกนั้นก็ได้กระหน่ำมาที่เขาอย่างต่อเนื่องและรุนแรงอีกด้วยแล้วท้ายที่สุดตะลุงก็ได้ลงไปนอนกองกับพื้นอย่างกับรากมะม่วงจากนั้นพระเอกก็ได้ลงมาหาตะลุงแล้วได้ใช้ทักษะอะไรบางอย่างไปที่เขาซึ่งนั่นเป็นทักษะดูดกลืนวิญญาณพร้อมทั้งสามารถดูความทรงจำของพวกเขาได้ด้วยพระเอกนี่มันจะเทพเกินไปแล้วนะแต่ในระหว่างนั้นเองผู้นำนิกายปีศาจก็ได้เดินมาแล้วบอกกับพระเอกว่าเฟิงหมิงข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะสามารถใช้ทักษะของนิกายของพวกข้าได้พระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่าถึงแม้ว่าข้าจะเป็นคนของนิกายอมตะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถใช้ทักษะของนิกายอื่นได้หรอกนะแถมตอนที่ข้าใช้ทักษะนี้อยู่นั้นข้าก็ยังสามารถดูความทรงจำของพวกเขาได้ด้วยนะและข้าก็ได้รู้มาว่าคนที่ทำร้ายตระกูลชูนั้นก็คือเจ้าผู้นำนิกายปีศาจที่เป็นคนสังหารพวกเขานั่นเองผู้นำนิกายปีศาจได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับศิษย์พี่ซูไปว่าเฟิงหมิงพยายามที่จะใส่ร้ายเพื่อให้พวกเรานั้นแตกคอกันเจ้าอย่าไปเชื่อเขาเด็ดขาดหลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกไปอีกว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของศิษย์พี่ซูนั้นไม่ใช่จักรพรรดิซ่งหรอกนะแต่เป็นหลิวหยุนที่เป็นผู้นำนิกายปีศาจต่างหากเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ปล่อยพลังมาที่ทั้งสองคนอย่างรวดเร็วซึ่งนั่นก็เป็นภาพความทรงจำของตะลุงที่พระเอกได้ปล่อยออกมาให้ศิษย์พี่ซูดูเมื่อเขาเห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและได้พูดว่าหลิวหยุนที่แท้เจ้าคือคนที่ฆ่าพ่อแม่ของข้าอย่างนั้นเหรอในเมื่อเป็นอย่างนี้เจ้าก็จงตายซะเถอะพูดจบเขาก็ได้เรียกดาบออกมาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีแต่ทว่าหลิวหยุนนั้นก็ได้กระโดดหลบอย่างรวดเร็วแล้วพยายามที่จะหลบหนีแต่ทว่าศิษย์พี่ซูก็ได้วับไปด้านหน้าแล้วเตะเข้าไปหนึ่งทีจนทำให้กระเด็นถอยกลับไปจากนั้นผู้นำนิกายปีศาจก็ได้บอกกับศิษย์พี่ซูไปว่าถึงแม้ว่าเจ้าจะรู้ความจริงแล้วก็ตามแต่มือของเจ้านั้นก็ได้เปื้อนเลือดไปมากแล้วยังไงล่ะแบบนี้เจ้ายังคิดที่จะกลับไปนิกายอมตะอยู่อีกอย่างนั้นเหรอศิษย์พี่ซูก็ได้ยกดาบขึ้นพร้อมกับรวบรวมพลังและได้พูดว่าในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราก็ตายไปด้วยกันซะเถอะเมื่อพูดจบเขาก็ได้ปล่อยการโจมตีออกไปอย่างต่อเนื่องหลิวหยุนที่เห็นอย่างนั้นก็ได้ใช้พลังป้องกันเอาไว้และในระหว่างที่ศิษย์พี่ซูกำลังโจมตีหลิวหยุนอยู่นั้นพระเอกก็ได้ปรากฏตัวอยู่ด้านหลังพร้อมกับบอกเขาไปว่าเดี๋ยวข้าจะช่วยท่านจัดการกับหลิวหยุนเองพูดจบพระเอกก็ได้เรียกเจดีออกมาแล้วปล่อยให้พ่นไฟออกไปเพื่อทำการโจมตีและในที่สุดการป้องกันของหลิวหยุนนั้นก็ได้ถูกทำลายซึ่งเขาก็ได้กระเด็นลงไปข้างล่างพร้อมกับอาการบาดเจ็บจากนั้นหลิวหยุนก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วหัวเราะเสียงอย่างดังพร้อมกับพูดว่าเฟิงหมิงเจ้าอย่าเพิ่งชะล่าใจจนเกินไป นี่เจ้าคงไม่รู้หรอกนะว่าพลังที่เจ้าได้ดูดซับไปนั้นมันมีพลังแห่งความชั่วร้ายที่ข้าจะเตรียมเอาไว้ให้เจ้าอยู่เพราะฉะนั้นเจ้าก็จงกลายเป็นทาสของข้าซะเถอะเมื่อพูดจบเขาก็ได้รวบรวมพลังแล้วทำอะไรบางอย่างและในระหว่างนั้นเองพระเอกก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างปรากฏอยู่บนหน้าผากพร้อมกับรู้สึกเจ็บปวดศิษย์พี่ซูที่เห็นอย่างนั้นก็ได้เข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่เขาเห็นนั้นก็คือตาสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายที่หลิวหยุนนั้นสามารถใช้ควบคุมผู้คนได้และทันใดนั้นเองหลิวหยุนที่เห็นอย่างนั้นก็ได้หัวเราะออกมาเสียงอย่างดังอีกครั้งแต่ทว่าเขาก็ได้ถูกการโจมตีของศิษย์พี่ซูไปในทันทีหลังจากนั้นศิษย์พี่ซูก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้ามีวิธีที่จะช่วยเจ้าได้โดยการที่ให้เจ้านั้นส่งพลังแห่งความชั่วร้ายมาให้ข้าพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงแล้วได้นั่งสมาธิส่วนศิษย์พี่ซูก็ได้นั่งสมาธิพร้อมกับรวบรวมพลังแล้วได้ปล่อยไปที่พระเอกและนั่นก็จะทำให้ตาสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายนั้นหายไปแต่ถ้าว่าการทำแบบนี้นั้นก็คือมันเป็นการที่ให้ศิษย์พี่ซูนั้นดูดพลังแห่งความชั่วร้ายนั้นเข้ามาอยู่ในตัวเองหลิวหยุนที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะไม่คิดว่าจะมีใครสามารถควบคุมพลังแห่งความชั่วร้ายได้แต่ในขณะเดียวกันนั้นเองศิษย์พี่ซูก็ได้ผลักพระเอกกระเด็นถอยออกไปแล้วเขานั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมาเป็นจำนวนมากหลังจากที่ศิษย์พี่ซูได้ระเบิดพลังเรียบร้อยแล้วก็ได้หันมาบอกกับพระเอกว่าศิษย์น้องข้าต้องขอบคุณเจ้าจริงๆทั้งๆที่ข้าทำอะไรไม่ดีมาตั้งหลายอย่างแต่เจ้ากลับให้อภัยข้าเสมอพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับเขาไปว่าข้าไม่เคยคิดที่จะโกรธศิษย์พี่เลยแม้แต่นิดเดียวหลังจากนั้นศิษย์พี่ซูก็ได้ใช้พลังดึงหลิวหยุนเข้ามาหาและได้บอกกับเขาไปว่าในที่สุดข้าก็จะได้แก้แค้นให้กับพ่อของแม่ของข้าแล้วหลิวหยุนที่โดนบีบคออยู่ก็ได้พูดว่าทำไมเจ้าถึงสามารถควบคุมพลังความชั่วร้ายได้กันศิษย์พี่ซูก็ได้บอกไปว่าก็ข้ามันเก่งยังไงล่ะพูดจบก็ได้โจมตีหลิวหยุนไปในทันทีและหลังจากที่จัดการกับหลิวหยุนได้แล้วศิษย์พี่ซูก็รู้สึกปวดหัวเป็นอย่างมากและในขณะเดียวกันตาสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายก็ได้ปรากฏอยู่บนหน้าผากของเขาพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากและได้พูดว่านั่นมันตาสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายแบบนี้ก็หมายความว่าจิตสำนึกของศิษย์พี่ซูกำลังจะหายไปหลังจากนั้นไม่นานศิษย์พี่ซูก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วตาของเขานั้นก็ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มราวกับว่าเปลี่ยนเป็นอีกคนแถมเขานั้นก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรงอีกด้วยจากนั้นเขาก็ได้รวบรวมพลังแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีพระเอกแต่ถ้าว่าพระเอกก็ได้กระโดดหลบขึ้นไปบนฟ้าแล้วได้รวบรวมพลังเพื่อเรียกเจดีย์ออกมา
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ